สวัสดีค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมากระชับต้นแขนใน ห้า นาทีนะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยมีกฎข้อเดียวค่ะ ก็คือห้ามเอามือลงเด็ดขาดนะคะ ทั้ง ห้า นาทีเลยเนาะเราคิดว่าทุกคนทำได้นะคะ เพราะว่ามันใช้เวลาไม่เยอะนะคะ ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทำเสร็จคลิปนี้นะคะ มาเริ่มการออกกำลังกายของเราเลยนะคะท่าแรกยื่นมือออกไปนะคะ แล้วก็ยกขึ้นค่ะ สลับกันแบบนี้นะคะ เริ่ม อย่าลืมนะคะกฎข้อเดียวของเราห้ามเอาแขนลงเด็ดขาดภายใน ห้า นาทีนี้นะคะ เพื่อให้เห็นผลลัพธ์มากที่สุดนะคะ แล้วก็ใช้เวลาน้อยมากๆเลยเนาะหายใจออกตอนยกมือขึ้นนะคะโอเค ต่อไป ต่อเลยนะ ข้างๆ เปิดไปข้างๆค่ะ หายใจออกตอนเปิดแขนค่ะ ต่อไป แตะไหล่ แล้วก็แบมือ อย่างนี้นะคะ แตะไหล่ แบมือ ตอนนี้เราจะเริ่มรู้สึกว่าต้นแขนของเราเริ่มเบิร์นแล้วนะคะ อดทนไว้ อดทนไว้ นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะคะทุกคน สู้ๆ ท้าทายตัวเองดูนะคะต่อไปประสานมือนะคะ ประสานมือออก เหยียดออกกลับมา หายใจออกตอนเหยียด อันนี้ท่าที่สี่ของเราแล้วนะคะท่าต่อไปประสานมือเข้า ทำไปวงกลมนะคะ จากนั้นเอาต้นแขนของเราแตะที่หูสลับไปมาค่ะ
Oh, that's I S O? Rack it up, rack it up, I got a bit of the bank to make me a safe house. Shake it up, shake it up, she got her hands on her knees and she bringing that cake out. Smoke it up, smoke it up, I got some gas and packs, I'm up in the greenhouse.
มาครึ่งทางแล้วนะคะ ต่อไปอย่าเอามือลงนะคะ อ่ะ เสร็จปุ๊บมาไว้ข้างหน้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็เฉียงซ้ายขวานะคะ
Tell them all to move on. Fucking my post, this ain't now. They be lost in the sauce. Took a loss, that's your loss. Had to get my point across. Heard them lanes was talking now that we don't pay that no mind. Didn't need to watch and know that I'll be here in no time. Put a candle on
ศอกชิด ต่อไปยื่นไปข้างหน้า ดึงมาด้านหลังนะคะ จะเร็วนิดนึง เน้นการเบิร์น หัวไหล่เริ่มร้อนแล้วนะคะ อดทนไว้ อีกสามท่าเอง โอเค ยื่นมือ วาดสามเหลี่ยม เป็น shoulder press ค่อยๆลง ขึ้นไว ช้าๆลงนะคะ
How they on this and how they on that? How they got this and yeah, how they got that? Too busy watching us, they need to stop that. Talking my shit, you know we gon' pop that. See it, I like it, yeah, I'm gon' cop that. When we on top, how you gon' top that? Nah, you ain't got nothing on us. I'm steady calling your bluff. Pass me the split, need me a puff. You don't want smoke, tell them that's tough, yeah, yeah.
โอเคค่ะ ที่นี่นะคะประสานมือนะคะ ประสานมือยื่นไปข้างหน้านะคะ จากนั้นพับซ้าย พับขวา มาที่หัวไหล่ของเรานะ
Rack it up, rack it up, I got a bit of the bank to make me a safe house. Shake it up, shake it up.
ให้ขนานกับพื้นนะคะ อย่าให้มือ drop เด็ดขาด ถ้าลงสุดท้ายแล้วแล้ว
Some gas, some packs,
ทำได้แน่นอนนะคะ
Ball it up, ball it up, I'm with the gang, we taking shots off the rebound. Fucking my post, this ain't now.
ท่าสุดท้ายเดี๋ยวจะพาทุกคนสะบัดไขมันออกจากร่างนะคะ ออกจากต้นแขนของเราสะบัดไป
This ain't now. They be lost in the sauce.
หายใจออกตอนสะบัดค่ะ ท่าสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้ อ่ามือสุดๆเลย อึ๊บ อึ๊บ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะโอ้โหไหลร้อนมากเลยนะคะ หมุนนิดนึง ก็หวังว่าทุกคนนะคะ จะชอบคลิปนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ